สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคนนะจ๊ะเนาะ มาดูวันนี้เราปลูกอะไร อันนี้เป็นกล้วยหอมนะจ๊ะ กล้วยหอมกำลังงามจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่ง โอ้ มิติใหม่พี่น้อง ดำนาตะไคร้เนาะจ๊ะเนาะ ปลูกตะไคร้จ้า มาดูพ่อบ้านเป็นคนปลูก ฝรั่งเพิ่นปลูกเองเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง กอหนึ่งกอหนึ่งกะ ประมาณเม็ดหนึ่งเนาะจ้ะ บ่ฮอดเม็ดกะจักน้อยจ้ะพี่น้อง นี่ ตรงนี้มุมตรงนี้เราลงตะไคร้แล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ คนปลูกอยู่ตรงนี้ สบายดี <laughs> ให้ปลูกตะไคร้จ้ะพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าเราซื้อตะไคร้มา 10 โลนะจ๊ะเนาะ ซื้อตะไคร้มา 10 โลก็ให้เราปลูกเนาะจ๊ะ เดี๋ยวพาเบิ่งบัดหามันแล้วนะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ฟังนี่แล้วจ้ะ อันนี้เป็นต้นมะแข้งนะจ๊ะเนาะพี่น้อง มะเขือพวงนะจ๊ะ อันนี้ลูกพี่ลูกน้องเพิ่นเอาให้นะจ๊ะเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ แล้วก็ตัวนี้ด้วย ฝนตกจ้ะพี่น้อง มันก็เลยซื่นเนาะจ้ะ มันไม่น่าจะตายนะ ยังไงมันก็รอดนะจ๊ะเนาะพี่น้อง จังใดมันก็รอดจ้า เดี๋ยวไปปลูกตะไคร้ซอยพ่อใหญ่ก่อนพี่น้อง เหลืออีกสองคู่นะจ๊ะเนาะ แกบหนึ่งส่วนนะจ๊ะ แกบหนึ่งสอบ แล้วก็ขี้หมูนะจ๊ะพี่น้อง ผสมกัน แล้วก็ดินเผา ดินปลูกเอามาแต่บ้านเนาะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่เพิ่นผสมใส่ต้นมะพร้าวเนาะจ๊ะ ใส่หลุมต้นมะพร้าวจ้ะพี่น้อง แล้วค่อยก็สิปลูกเองจ้ะ ขุดหลุมไว้ให้เพิ่น แล้วก็ให้เพิ่นผสมเนาะจ๊ะเนาะ ดินจะได้ไม่แน่นเท่าไหร่นะจ๊ะเนาะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้สิพากันปลูกมะพร้าวเนาะจ้ะ ตรงนี้เราจะห่างประมาณต้นละ 6 เมตรเนาะจ้ะเนาะ ต้นละ 6 เมตรจ้ะพี่น้อง ต้นนี้ ตรงนี้จะปลูกอยู่ห้าต้นเนาะจ้ะ เพราะว่ามะพร้าวทั้งหมดมันมีอยู่แปดต้น ซื้อมาแปดต้นจ้ะพี่น้อง สิเอาไว้ต้นหนึ่ง เพราะว่ายังบ่ฮู้ว่าสิปลูกไสเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สิไปปลูกอยู่โคกหนองนาข้างหน้าอีกสองต้นจ้า <laughs>
Ils sont jaunes, pas
<laughs> โอ้ยเนาะพี่บ้าเอ้ย <laughs> เว้ยนี่ ปีนี้มันเหลืองแล้วเนาะพี่น้อง เหลืองจนนกกินแล้วอยู่ฝั่งนั้นน่ะเหลืองแล้ว นกก็เจาะแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้สงสัยมันอยากออกหลายจ้า นี่ โอ้ยผ่านหนากล้องจ้า อันนี้เป็นกล้วยไม่มี มีกล้วยเครือหนึ่งพี่น้องสงสัยมันอยากถอกหลาย มันอยากออกลูกหลายเนาะจ้ะเนาะ ตัดแล้วมันยังออกคือเก่าอยู่ มาเห็นตอนมันออกลูกแล้วจ้ะพี่น้อง อ้าวใครไม่เคยเห็นกล้วยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้พ่อบ้านก็เผาขยะ เผาต้นไม้แห้งต้นไม้เปียกพี่น้อง ว่าน้องคนขยันเนาะจ้ะเนาะ วันนี้เราปลูกทุกอย่างที่ซื้อมาวันก่อนเนาะ ปลูกเสร็จหมดแล้ว วันนี้ก็คือสิพากันขุดกล้วยปลูกเนาะจ้ะเนาะ ขุดกล้วยปลูกลุยปลูกกล้วยก่อนเนาะจ้ะ แต่ว่าเราจะไปเที่ยวก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวพาเบิ่งเลยจ้าว่าปลูกหยังในมื้อนี้ ตอนนี้คือยังไม่ได้ให้เด้พี่น้อง เว้ย ฝรั่งบอกว่ามันให้ บ่อยมันจะเทือแล้ววะ เว้ย เดี๋ยวให้แล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นน่าจะเป็นครั้งแรกเนาะนอกจากพี่น้องที่ได้ถ่ายคลิปปลาลงเนาะจ้ะเนาะ ปกติจะไม่เอาลง YouTube นะจ๊ะ โอ้ยแลนตำหลังละบาดนี่ เจ้าของย่างยังบ่ฮอดใส่พี่น้องปลาไปน้ำก้อนละบาดนี่เอา เอาให้ทั่วพ่อใหญ่ ปลามันวิ่งนะพี่น้อง วิ่งก้อนค้นเกลือละบาดนี้ พอแม่ วุ้ยวุ้ยเดี๋ยวมันไปแล้วพ่อบ้านบอก พูดนะพี่น้อง ปลาไปฮอดพุ่นแล้วเจ้าของกลับมาทางพี่แล้ว เพราะว่าบ่ได้ให้หลายเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวขอเมื่อบ้านก่อนจ้า เกลือปลาแล้วเนาะจ้ะเนาะ เช้าอาเชลี บ๊ายบาย